สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ค่ะพบกันทางสถานีโทรทัศน์ News1 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะแล้วก็วันเสาร์เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะหากว่าชมรายการที่ออกอากาศในช่วงค่ำนะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์ News1 ไม่ทันนะคะชมย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube หรือว่าผ่านทาง Facebook News1 ก็ได้ค่ะเพราะว่าทาง Facebook ทาง YouTube นะคะก็จะออกอากาศไปพร้อมกันกับการออกอากาศผ่านทางทีวีด้วยเหมือนกันนะคะเอาละค่ะวันนี้กลับมาพบกันนะคะกับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ค่ะคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์มีจะต้องบอกโปรโมชั่นก่อนไหมคะไม่อย่างนั้นจิตจะบอกโปรโมชั่นก่อนเพราะว่าหลายคนต้องเตรียมพร้อมสำหรับในช่วงของ
ได้เลยครับ ใช่ครับ
หน้า
หน้าหนาว
หนาว มาอาจจะมีฝนโปรยปลายบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่า
ฤดูหนาวมาแล้ว มี
ยิ่งทำให้เราต้องเตรียมพร้อมเลยนะคะทั้งฟ้าทลายโจรทั้งยาขาวแล้วก็เอายาลมด้วยเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
คือมั่นใจได้ทั้ง3ผลิตภัณฑ์ตราปานเทพนี้นะคะผ่านอย.หมดทั้ง3 ผลิตภัณฑ์แล้วแล้วก็โปรโมชั่นในช่วงนี้โดยเฉพาะยาขาวแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะคะซึ่ง
ครับ
หลายๆท่านอาจจะโทรสั่งซื้อหรือว่าจะสั่งซื้อทางไลน์ผลิตภัณฑ์ตราปานเทพก็ได้เพราะว่าตอนนี้มีเซ็ตคู่ฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะ2กล่องบวกกับยาขาว1กล่องนะคะในราคา990 บาทอันนี้รวมค่าส่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะหรือจะซื้อคละกันก็ได้บางท่านอาจจะฟ้าทลายโจร3ยาขาว2หรือจะเป็นยาขาว3ฟ้าทลายโจร2ก็ได้นะคะตั้งแต่5กล่องนะคะหรือว่ายอดตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 0660438888 0660438888 หรือสั่งซื้อทาง Line ID นะคะ @pp8888 @pp8888 นะคะสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ครับ วันนี้ก็ท่านผู้ชมที่สนใจ ในเรื่องของฤดูกาลที่เป็นฤดูหนาวนะครับ
ค่ะ
ก็ย้ำอีกทีว่าสำหรับผู้สูงวัย นะครับ น้ำมันมะพร้าวทุกวัน
ค่ะ
นะครับ มื้อเช้าขอรสเปรี้ยว
ค่ะ
นะครับ เพื่อกัดเสมหะ จะเป็นมะขามป้อมมะนาว ผสมน้ำผึ้งนิดหน่อย
ค่ะ
โอเคนะครับ แล้ว
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโอเคเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มื้อเย็นนะครับ ก็เป็นยาลม
ค่ะ
สำหรับทำให้ร่างกายอบอุ่น เจ็บคอเมื่อไหร่ ถ้าเจ็บคอเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
หรือสงสัยครั่นเนื้อครั่นตัวฟ้าทลายโจรไปก่อนเลยก่อนนอน พรุ่งนี้ดูอาการ
ค่ะ
ถ้าเจอคนเยอะไม่แน่ใจช่วงนี้ระบาดหนักมากนะครับ
ใช่ค่ะ
4 เม็ดต่อครั้ง 4 ครั้งต่อวันไปเลย แล้วเอาให้หายแล้วจบ
ค่ะ
ถ้าอาการหนักแสดงว่าเรารับประทานยาช้า อาการหนักแล้วยาขาวช่วยได้ครับ ก็จะเป็นรสฝาดเย็นจืดขมในตำรับยาเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้ยาฟ้าทลายโจรเป็นยาหลัก
ค่ะ
ยาขาวก็เป็นยาสำหรับการแก้ปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ด้วยฟ้าทลายโจรนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้จริงๆเนี่ยวิธีการก็คือฟ้าทลายโจร2กล่อง ยาขาว1กล่อง
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเหมาะต่อ1คนพอดี
อืม
นะครับสำหรับการบริโภคเพื่อรักษาโรคที่มีการระบาดหนักในช่วงฤดูหนาว สำหรับอาหารในช่วงนี้นะครับก็จะเน้นไปทางผู้สูงวัยเนี่ยจะเน้นไปทางอากาศหนาวมันมาเย็นใช่ไหม
ค่ะ
ก็ออกไปทางเผ็ดร้อนและเปรี้ยวให้นึกถึงอาหารไทยที่มีเผ็ดด้วยและเปรี้ยวด้วย
ค่ะ
นึกถึงอะไรบ้างคุณก่อน
ต้มยำก่อน
ต้มยำเลย
<chuckles> ค่ะ
มีอะไรอีกครับแกงส้ม
แกงส้มใช่ค่ะ
มีอะไรอีกครับ
เอาพวกบรรดาแกงที่มันเผ็ดด้วยแต่อาจจะไม่เปรี้ยว
ออกเปรี้ยวด้วยใช่
เปรี้ยวด้วยเหรอคะ
ให้นึกออก
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกก็ลองกลับไปทบทวนว่ามีแกงอะไรในร้านอาหารอะไรที่ออกไปทางเผ็ดและเปรี้ยวสำหรับผู้สูงวัยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะเหมาะมากนะครับน้ำขิงบริโภคได้
อืม
เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยสมมุติว่าหลายคนกินฟ้าทลายโจรและยาขาวซึ่งเป็นยาเย็นจัดนะมันจะลดความร้อนก่อน
ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องรู้เท่าทันนะ เพราะ <coughs> หลายคนเนี่ยจะมีอาการภาวะเย็นเกินหลังจากอัดฟ้าทลายโจรมากมี
ค่ะ
ยาเย็นจัด เราลดความร้อนใช่ไหมเข้ามาเป็นปกติ
ค่ะ
พอปกติเราก็มาเย็นจัดจนภาวะความร้อนหย่อนลง
ค่ะ
นะ อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าหลายคนจะมีภาวะเหมือนเย็นสถานหลังโควิดไปแล้วไม่หายสักทีหนึ่งให้รู้ว่าเราขาด ออกไปทางร้อน
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ยาขาวหรือฟ้าทลายโจรไปแล้วแล้วไข้ลงแล้วนะครับแล้วไข้ลงแล้วเนี่ย ในระหว่างวันก็รับประทานน้ำขิงเพื่อปรับสมดุลในกรณีฟ้าทลายโจรเนี่ยจำเป็น
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มียาร้อนอย่างอื่นเลยมันไม่มีสมดุลอย่างอื่นเลยเราก็พอใช้ฟ้าทลายโจรเสร็จพอไข้ลงเสร็จก็มีน้ำขิงมะนาว นะครับน้ำผึ้งเล็กน้อยบริโภคคอยจิบตลอดทั้งวันใส่พริกไทยด้วยเล็กน้อยก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เพื่อทำให้เกิดความสมดุลในระหว่างการป่วยมีคนเยอะเลยที่ป่วยแล้วมีภาวะบริโภคเย็นจัดต่อเนื่องแล้วอ่อนแรงนะครับพวกนี้ก็จะแก้ด้วยยาลม300จำพวกใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
จะมีคนอีกจำนวนหนึ่งตอนนี้เป็นกระแสใหญ่โตมากนะก็คือเรื่องการฟ้องร้องเรื่องวัคซีน ใช่ไหมแล้วก็มีปัญหาเรื่องที่จุฬาซึ่งสิ่งที่เราพูดนี่ไม่รู้ถูกบล็อกป่ะนะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปค้นหาอ่านข่าวดูว่าโอ้มันน่ากลัวขนาดไหนผมรู้แต่ว่ามีคนที่มันไม่เหมือนเดิมที่พวกเขาเหล่านั้นไม่เหมือนเดิมหลังจาก ได้รับเชื้อไม่ว่าจะผ่านจากการติดเชื้อหรือผ่านจากการฉีดวัคซีนและไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนนะ แต่ผมเป็นมนุษย์พัน มนุษย์ส่วนน้อยในประเทศที่ไม่ฉีดวัคซีนเลยผมยังไม่ได้ฉีดเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังคงดำรงชีวิตอยู่เป็นปกติ จะบอกท่านผู้ชมเทคนิคนิดเดียวก็คือว่า ในกรณีฤดูหนาวแล้วเจ็บคอนะครับและมีอาการอักเสบแล้วเนี่ย นอกจากจะมีหลายวิธีที่เราใช้ละยาขาว ยาฟ้าทลายโจรทั้งหลายละน้ำขิงบ้างนะครับ อย่าลืม เรามีการอักเสบอยู่ เราเพิ่มความร้อนในอุณหภูมิเป้าหมายเพื่อลดเชื้อได้
ค่ะ
ด้วยการ พันผ้าพันคอนะครับ ถ้ามีติดเสมหะไอแห้งๆนะครับ ดื่มน้ำอุ่นให้เยอะ แล้วก็ใช้กระโจมอบด้วยสมุนไพรออกไปทำให้อากาศเนี่ยเราโล่งในการเปิดทางเดินหายใจ ทำเช่นนี้ก็จะมีส่วนช่วยได้ในการลดทางเสมหะ อีกทางหนึ่งก็คือเรียนหลักสูตรนี้ ท่านผู้ชม ผมอยากจะเชิญท่านผู้ชมนะครับ มาเรียนหลักสูตรนี้ เพราะว่า หลักสูตรนี้มันเกิดขึ้นฉับพลัน ในระหว่างการสอนจับชีพจร ก็คือนักเรียนของเราเนี่ยได้รับความรู้ในการใช้น้ำมันหอมระเหยในช่วงฤดูกาลเสมหะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรคระบาดหนักเลยใช่ไหมครับในช่วงนี้ และเราก็สอนให้รู้ว่าแต่ละคนมีการจับชีพจร และมีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร ในกลิ่นแต่ละประเภทซึ่งมันไม่เหมือนกัน และมีวิธีการปรุงเป็นตำรับ
ค่ะ
กลิ่นนะ ผมเนี่ยเรียนมาแล้วนะครับ ก็คือ น้ำมันฐาน base note
อืม
middle note top note กลิ่นระเหยไปยังไง และมีการจัดเรียงยังไงต่ออารมณ์ความรู้สึก ซึ่งมันเป็นศิลปะเหนือกว่าสปาทั่วไปนะ ผมย้ำเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่อันนี้กลิ่นนี้ก็ไม่ใช่ มันมีการปรุงด้วยความรู้จริงนะครับ จากงานวิจัยทางเภสัชด้วย
ค่ะ
ทีนี้ในหลักสูตรเราเนี่ยก็ เมื่อประมาณต้นปีเราจัดหลักสูตรไปแล้วครั้งหนึ่งสำหรับน้ำมันหอมระเหยที่เป็น essential oil บูรณาการกับ เทอร์พีน
ค่ะ
แล้วก็บูรณาการกับ CBD ของกัญชงนะครับ ตอนนั้นแก้เรื่องระบบประสาท ตอนนี้มาแก้เรื่องเสมหะปลายปี
ค่ะ
จัดฉับพลันปรากฏว่ารับได้แค่ 30 คน
ค่ะ
นักเรียนเฉพาะจับชีพจรไปแล้ว 18-19 คน
ค่ะ
เกือบเต็มแล้วนะครับ แต่ทีนี้ เราจะเปิดหลักสูตรนี้เต็มเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เราจะเรียนแค่ 2 วันคือวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม 9 โมงเช้าถึง
ค่ะ
5 โมงเย็นนะครับ วิธีการเรียนหลักสูตรนี้เราก็จะเรียนทำความรู้จักกับสารสกัดเทอร์พีนและน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติที่หลากชนิดที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสแบคทีเรียเป็นหลักเลย และก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทอร์พีน คือเทอร์พีนคืออะไร คือกลิ่นจากพืชครับ
ค่ะ
นะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยอย่างถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง สามารถตั้งสูตรตำรับพื้นฐานปรุงสูตรตำรับต่างๆ และปรุงผสมได้ถูกต้องตามหลักการ บรรยายพิเศษการจัดการสภาวะลองโควิดด้วย เทอร์พีนอโรมา เครื่องดื่มสมุนไพรหอมป้องกันการรักษาและรักษาอาการลองโควิดบริการเครื่องดื่มสมุนไพรหอมในสปาที่ดีต่อระบบทางเดินหายใจนะครับ ก็มีผมคุณหมอแวร์คุณหมอสุดเอื้อมนะครับมาช่วยจัดหลักสูตรครั้งนี้ จัด 2 วันเท่านั้น 2 วันเท่านั้นนะครับ 16 ถึง
ค่ะ
17 ธันวาคม 2566 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าเคยเรียนหลักสูตรใดก็ตามในสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ
ค่ะ
เคยเป็นศิษย์เก่า ม.รังสิต นะครับศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบัน หรือศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประเภทกนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษจริงๆนะครับ ที่จะได้รับการลดราคา 45,000 บาทเหลือ 26,900 บาท
ค่ะ
แต่บอกทำไมไม่ให้คนทั่วไปก็เพราะว่ามันจะเต็มแล้วอะครับ เราก็ขอจัดลำดับให้ตามนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยเรียนลงเรียนครั้งหนึ่งก็อยู่ในฐานะศิษย์เก่าทันที
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะรับสิทธิพิเศษในการ เรียนหลักสูตรอื่นในราคาที่ลดลงหรือราคาพิเศษโดยเฉพาะนะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับ หลักสูตรนี้เนี่ยเนื่องจากเราไปเปิด ประชาสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ยในหลักสูตรการจับชีพจรเพราะเห็นคาตาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีคนได้รับประโยชน์จากทางเดินหายใจความรู้สึกผ่อนคลายลงจากการจับชีพจรจากการดมกลิ่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าเรา นำหลักสูตรที่มาจากการใช้ในคลินิก
ค่ะ
ในการบำบัดด้วยกลิ่นอย่างเดียว
อืม
กลิ่นอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
สามารถรักษาโรคได้นะครับเราก็เลยจัดหลักสูตรเรื่องเสมหะตามฤดูกาลนี้เพราะมันจะธันวาแล้วนี่
ค่ะ
เสมหะก็ต้องทำช่วงนี้แหละถ้าอยากทำนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจเนี่ย
มาแล้วใช่ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าคุ้มมาก
อืม
คุ้มด้วยอุปกรณ์เครื่องมือ
ค่ะ
ทำห้องแลบ
อืม
แบบเภสัชอะ
ค่ะ
แล้วไปปรุงจริงๆใช้จริงๆในครอบครัวในสปาในเวลเนสนะครับหรือกับคนรอบข้างนะครับสอบถามข้อมูลเนี่ยให้ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์อย่างนี้ครับท่านผู้ชมสแกนก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือจะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ 0619506666 0619506666 นะครับหรือสแกนแคปภาพถ่ายตรงนี้เอาไว้
ค่ะ
นะครับแล้วเห็น QR code ด้านซ้ายมือสแกนนั้นนะครับมาเลยนะครับหรือ 029972222 ถึง 30 ต่อ 3205 029972222-30 ต่อ
ค่ะ
3205 ได้ทุกเบอร์นะครับแต่ถ้าง่ายที่สุดก็ทำทุกวิถีทางครับในเบอร์มือถือเขาก็จะขึ้นเบอร์จำเอาไว้นะครับไม่ก็
ค่ะ ค่ะ
QR code แต่เฉพาะ 2 วันนะครับเราเรียน 16 ถึง 17 ธันวาคมและผมยืนยันเลยว่า หาคนสอนแบบนี้ยากในประเทศนี้
อืม ค่ะ
เลยนะ
กำลังจะบอกว่าเหมือนกับโครงการนี้เนี่ยนะคะมาตามคำเรียกร้อง
ครับ
แล้วด้วยความมีศักยภาพของทั้งบุคลากรที่เป็นอาจารย์สอนให้อาจารย์ประเทศหมอแวร์นะคะแล้วก็รวมถึงอาจารย์สุดเอื้อมแล้วก็รวมถึง
ครับ
สถานที่อุปกรณ์ต่างๆของมหาวิทยาลัยรังสิตที่พร้อม
โอ้โหเต็มมากคือ
ใช่ไหมคะ
หาที่เรียนอย่างนี้ยากครับ
เพราะฉะนั้นหลักสูตรเลยผุดขึ้นมาปุ๊บทำได้เลยทันทีค่ะ
ทำได้เลยทำได้เลยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรีบด่วนแล้วกันนะครับสำหรับหลักสูตรนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ ตอนออกอากาศนี้ก็เป็นวันที่5ธันวาคมแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับก็เรียนให้ทราบว่าวันนี้เป็นวันที่เราจัด ขณะที่เราออกอากาศอยู่เนี่ยก็คงทำพิธีอยู่
พิธี ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่านี้เป็นเทปก็คือเป็นวันที่เราจัดพิธีสำคัญในการทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ พระสยามพุทธาธิราช
ค่ะ
ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ ซึ่งเราจัดพิธีตอนเช้าถวายเพลพระทั้งวัดมหาธาตุทั้งวัดเลย
ค่ะ
นะครับ พอ 17 นาฬิกาก็ทำพิธีพราหมณ์นะครับ 18 นาฬิกาทำพิธีสดับปกรณ์หรือภาษาชาวบ้านคือบังสุกุลถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หลังจากนั้นก็ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็เรียนให้ทราบว่าเป็น เหตุการณ์ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า วัดมหาธาตุเนี่ยจัดพุทธาภิเษกครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
สำหรับที่คนมาขอเนี่ยครับ ปีที่แล้วคือปี 2565 ก็คือท้าวเวสสุวรรณและหลวงพ่อฉิมที่เราบูชาครู
ค่ะ
ในฐานะที่เราได้ตำรับยาลมมานะครับเมื่อปี
ค่ะ
2565 2566 เนี่ยก็เป็นปีที่เราต่อยอดมาจากท้าวเวสสุวรรณที่เป็น อยู่ในคัมภีร์ตำราแพทย์แผนไทยว่ารับประทานยาลม
ค่ะ
ได้8เดือน รับประทานได้7เดือนจากสุสว่างทั้งสองข้างรับประทานได้8เดือนท้าวเวสสุวรรณลงมาสู่เราแลรับประทานได้9เดือนอายุยืนถึง200ปีตำรับยาท่านเขียนไว้อย่างนั้นนั่นเป็นยาลมนะครับ ตอนนั้นเราก็ มาบูชาครูปีที่แล้วจากบูชาครูท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาคิดว่าปีนี้จะทำอะไรก็คิดว่าเป็นปีที่เหมาะมากที่จะทำเรื่อง ของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็เลือกวันที่เป็นมงคลยิ่งในวันที่5ธันวาคม
ค่ะ
ฤกษ์5ธันวาคมแล้วก็ได้ทำพิธีสดับปกรณ์ถวายในหลวงรัชกาลที่9ด้วยเราถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็นสิริมงคลต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
ก็เป็นที่มาของ พระพุทธรูป
ค่ะ
ที่ชื่อว่าพระสยามพุทธาธิราชสยามก็แปลว่าชาตินะครับพุทธาก็แปลว่า ศาสนา
ศาสนา
แล้วก็อธิราชซึ่งแปลว่าพระมหากษัตริย์นะครับก็ตรงตามชื่อเลยนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เรียนให้ทราบว่าตอนได้ชื่อมาก็แบบเหลือเชื่อมาก
ค่ะ
เพราะไม่มีความคิดว่าชื่อนี้จะหลุดรอดมาถึงเราได้ในชื่อแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาของการ ครบในการจัดทำพุทธาภิเษกขึ้นที่สำคัญก็คือเวลาพูดถึงศาสนาก็คือที่ตั้งถูกไหมครับชาติเราก็ทำเพื่อชาติทำหน้าที่เพื่อชาติ
ค่ะ
พระมหากษัตริย์เราก็เลือกวันที่เป็นมงคลยิ่งในวันที่ 5 ธันวาคม
ค่ะ
ฤกษ์ 5 ธันวาคม แล้วก็ได้ทำพิธีสดับปกรณ์
อืม
ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยเราถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็นสิริมงคลต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในยุคปัจจุบันจริงๆนะครับผมก็ได้มีส่วนร่วมด้วยก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกท่านผู้ชมว่า ในพิธีนะครับบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่า
ค่ะ
ผมได้นำยาลม300จำพวก
อืม
จำนวนหนึ่งนะ
ค่ะ
ไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกด้วย
โอ้โฮค่ะ
แล้วก็ยาขาวอีกจำนวนหนึ่ง
อืม
ไปเข้าพุทธาภิเษกด้วย แต่เยอะไม่ได้เพราะที่นั่นเป็น พระพุทธรูปเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แต่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกในพระเกจิโอ้โห 30-40 รูปทั่วประเทศไทยไม่เคยมาขนาดนี้มาก่อนที่วัดมหาธาตุนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยจะมาเป็นโปรโมชั่น
อืม
บอกล่วงหน้าก่อนคุณสนธิ ของคุณสนธิเริ่มวันศุกร์นี้
<chuckles> วันศุกร์ค่ะอ๋อ
จะเริ่มวันศุกร์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าใครซื้อยาลมช่วง
อืม
นี้นะครับ
ค่ะ
จะได้ ยาลมหนึ่งซองที่ผ่านพุทธาภิเษกที่วัดมหาธาตุพร้อมกับพระสยามพุทธาธิราช
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งซอง ยาขาวก็หนึ่งซองแต่หมดแล้วหมดเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าใครรู้ก่อนตอนนี้
อืม
ต้องรีบจอง
ค่ะ
เพราะว่ามันมีไม่ได้เยอะ
อืม
นะครับมีเท่าที่จะทำได้อาจจะถึงประมาณกลางเดือนหน้าแล้วก็หยุดแล้วนะครับจะไม่มีแจกแล้วแต่สำหรับเป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ อืม
เผื่อใครจะซื้อยาลมช่วงนี้หนึ่งกล่องไปให้ใครก็รู้ว่า
ค่ะ
มียาลมที่หรือมียาขาวที่มี
อืม
ผ่านพุทธาภิเษก
ผ่านการได้ทำเสร็จ
ในเทศกาลหรือว่าในงานสำคัญในการปลุกเสกพระสยามพุทธาธิราชในวันที่
ค่ะ อืม
5 ธันวาคม
ค่ะ
2566 ได้ด้วยครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็
เพื่อความเป็นสิริมงคล
สุขภาพที่ดีด้วยนะคะแล้วก็ในโอกาสที่ใกล้ปีใหม่อย่างที่อาจารย์บอกก็มอบเป็นของขวัญกันได้
ครับ ครับ ครับแล้วก็จะบอกท่านผู้ชมว่าแพทย์แผนไทยกอที่ม.รังสิต
นะคะ ค่ะ
ที่เขาสอบกันได้ 100% เนี่ย
ค่ะ
ที่ผมประชาสัมพันธ์ปีเมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมครับว่ามีนักเรียนของเราเนี่ย
อืม คราวก่อนค่ะ อืม
ได้ สามารถสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยประเภทกไก่
สอบ อืม ค่ะ
ในภาคปฏิบัติทั้งเภสัชกรรมไทย ทั้งเวชกรรมไทย
ค่ะ
ได้ 100% ครับ
อืม
หมายถึงว่าคนที่เข้าสอบสามารถสอบผ่านได้หมดจนเราต้องจัดเลี้ยงโต๊ะจีนนี่ทีละรุ่นเลยนะครับที่เข้าไปสอบเภสัชกรรมไทย
ค่ะ
เวชกรรมไทยเนี่ย อาจารย์เราก็ต้องไปแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เราก็ ดีใจนะครับที่นักเรียนเราสามารถที่จะมา
ค่ะ อ้อ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ในวงการแพทย์แผนไทยแล้วหลายคนบางคนก็เปิดร้านเป็นร้านผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ค่ะ
ทีนี้นี่เต็มหลายๆรุ่นมาตอนนี้นะครับที่เพิ่งสอบผ่านจริงๆมีมากกว่านี้แต่มางานเลี้ยงได้เท่านี้
อืม ค่ะ
จะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์โพสต์อะไรเลยแต่เขา
อืม ค่ะ
เปิดรับสมัครแล้ว
ค่ะ
และไม่ได้รับเยอะ
อืม
เหมือนรุ่นที่แล้วรับรุ่นที่แล้ว107 คนนะ
อันนั้นเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากแต่ทีนี้จำนวนโควต้าอาจารย์ที่สอนกับจำนวนนักเรียนต้องสัมพันธ์ตาม
ค่ะ
กฎหมายที่ปรากฏอยู่ในสภาการแพทย์แผนไทยเราจึงรับรุ่นนี้ได้ประมาณ50 คนเท่านั้น
โอ้โฮงั้นรีบเถอะใครที่ตัดสินใจแล้วนะคะ
ถ้าใครสนใจก็ต้องรีบติดต่อ
ค่ะ
หาทางผมไม่ให้เบอร์นะครับต้องอาศัยความพยายามกันหน่อย
โอ๊ยอาจารย์ก็ตอนแรกอาจารย์บอกแล้วสำหรับหลักสูตรนั้นนะบอกใบ้กันบอกหลักสูตรนั้นไปแล้วใช่ไหมคะ
หลักสูตรนั้นไปก็ทางนั้นก็ได้ครับทางไหนก็ได้ที่จะติดต่อเราได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าเฉพาะแฟนคลับรายการที่อยากจะมาส่งใครมาเรียนซึ่งจะมีหลายคนนะครับ
ค่ะ
ส่ง
มีค่ะ
น้องสาวลูกสาวลูกชายมาเรียนเพราะอยากให้ความรู้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นหมอแพทย์แผนไทย
และจากจุดเริ่มต้นนั้นน่ะทำให้เหมือนกับเป็นการขยายผลของการเรียนรู้นะคะอาจารย์
ใช่
หลักสูตรต่างๆก็เลยน่าสนใจเรียนต่อเนื่องมา
ครับ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมติดต่อด่วนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่า
อาจารย์ไม่บอกเบอร์
ไม่บอกเบอร์
อาจารย์แค่เอาหลักสูตร <chuckles> เทอร์พีนขึ้นมาให้ดูเฉยๆ
แต่ว่าไปที่เพจ
ค่ะ ค่ะ
ของ
วิทยาการแพทย์แผนตะวันออก
วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิตได้แล้วไป inbox แล้วบอกว่าติดต่ออาจารย์ยุพา
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
บอกว่าอาจารย์ปานเทพเขาบอกมาให้รีบสมัครแพทย์แผนไทยก
บอกว่า ค่ะ อะฮะ
อาจารย์ปานเทพบอกในรายการผมติดตามอาจารย์ปานเทพครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกแค่นี้เดี๋ยวเขาจะจัดการให้คุณสามารถเรียงลำดับ
ค่ะ
ได้สมัครก่อน
ค่ะ
3 ปีนะครับเสาร์อาทิตย์เรียนเสาร์อาทิตย์อาจารย์เขาก็เสียสละมากนะไปเรียนสอนเสาร์อาทิตย์ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะเออ
แล้วมีสิทธิสอบใบประกอบวิชาชีพ
ค่ะ
เปลี่ยนอาชีพได้
อืม
จากคนธรรมดาเป็นหมอ
ค่ะ
เปิดร้านขายสมุนไพรได้
อืม
ถ้าได้ใบประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสอบเวชกรรมไทยได้
ค่ะ
เปิดคลินิกได้เลย
อืม
คราวนี้ ในสังคมผู้สูงวัย
ค่ะ ใช่
ยังต้องการอีกเยอะสำหรับบุคลากรด้านนี้ครับ
ค่ะ เปิดกว้างมากเพราะว่าไม่ว่าในอดีตคุณอาจจะมีโอกาสได้เรียนถึงชั้นแค่ม3ม 6 แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้ามาหลักสูตรนี้ปุ๊บไม่จำกัดวุฒิการศึกษาก็สามารถเข้ามาเรียนได้เลยนะคะเอาละค่ะก็ฝากกันเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเรื่องของการทำน้ำมันหอมระเหยนะคะก็ได้นะคะหรือว่าแผนก่อสนใจหลักสูตรไหนก็ติดต่อไปได้นะคะขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ม .6 ใช่ ครับครับ น้ำมันหอมระเหย ครับ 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 สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์